รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะฮะกับผมบอสเมกะโมโตนะครับหลายคนนะครับสงสัยถามมานะครับพี่บอสครับยังขายมอไซค์อยู่ไหมครับเลิกขายมอไซค์แล้วเหรอครับยังไม่เลิกนะครับวันนี้จัดให้แบบเต็มตานะครับกับสุดยอดรถซุปเปอร์ไบค์นะครับจอดอยู่ตรงหน้านี้แล้วนะครับกับเจ้าคันนี้เลยนะครับเจ้า MV Agusta นะครับ เอฟ โฟร์ Double R ฟังให้ดี Double R นะครับคันนี้รถศูนย์ปี สองพันสิบห้า นะครับขับไปที่ไหนก็โคตรหล่อหล่อแบบวัวตายควายล้มอ่ะผมพูดเลยกล้าพูดคำนี้เลยนะครับสวยแค่ไหนสภาพเป็นยังไงน้ำเสียงมันเป็นยังไงเรามาฟังพร้อมๆกันเลยครับ ท่านผู้ชมครับเรามาดูสภาพภายนอกกันเลยนะครับบอกเลยนะครับรถคันนี้นะครับสวยงามอลังการมากๆนะครับการออกแบบดีไซน์นะครับโอ้โหไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วนะครับมากกว่าการขับขี่รถการซื้อรถนะครับคือได้ศิลปกรรมมาประกอบด้วยนะครับเป็นรถที่การออกแบบเนี่ยโอ้โหเหนือจินตนาการมากๆนะครับสภาพสวยใสนะครับรถพร้อมใช้นะครับได้ขี่ได้นั่งนะครับโอ้โหระดับคุณชายแน่นอนนะครับใครอยากได้นะผมบอกเลยว่าประหยัดกว่าออกศูนย์เป็นล้าน ท่านผู้ชมครับไม่ต้องพูดถึงนะครับเรื่องอุบัติเหตุไม่มีแน่นอนนะครับไม่มีล้มไม่มีชนนะครับการันตีสภาพโดยทางร้านเมกะโมโตของเรานะครับเห็นเรียบๆหรูๆอย่างนี้นะครับบอกเลยนะครับว่าของแต่งมูลค่าเป็นแสนนะครับที่ติดอยู่ในรถคันนี้นะฮะใครได้ไปครอบครองนะผมบอกเลยไปเติมน้ำมันขี่อย่างเดียวได้เลยครับผม ของแต่งที่ติดคันนี้มานะครับชิวหน้าแต่งนะครับจาก Puig นะครับอุดกระจกแต่งนะครับ ซี เอ็น ซี Racing นะครับและนี่ครับท่านผู้ชมผมอยากให้ท่านผู้ชมได้ดูมากเลยนะครับไล่ลงมาตรงนี้นะฮะ โช้ค Öhlins นะครับที่เห็นเนี่ยผมบอกเลยว่าคุณดูสิว่าที่ Öhlins เขาทำให้ MV Agusta เนี่ยแบรนด์นี้มันสำคัญขนาดไหน Öhlins นะครับโอ้โหนี่ทำให้ดูเลยนะครับว่าเป็นตา MV นะครับขนาดแบรนด์อื่นเนี่ยผมบอกเลยว่าไม่มีนะครับที่ Öhlins จะทำให้แบบนี้นะฮะ โช้คหลังนะครับท่านผู้ชมของ Öhlins เช่นกันนะครับ สามารถปรับได้ทั้ง rebound นะครับ preload ก็ปรับตรงนี้นะฮะ นี่ครับ พักเท้าเกียร์โยงแต่งนะครับจาก Lightech นะฮะ และนี่เลยครับ โอ้โห ตืดตืดสายตืดชอบแน่นอนนะครับ quickshift นะครับจาก Translogic นะครับ ยี่ห้อนี้ดังมากแน่นอน ไฟท้ายแต่งนะครับ มีไฟเลี้ยวในตัวนะครับ และชิ้นต่อไปนี้นะครับ คือสุดๆไฮไลท์ของคันนี้เลยนะครับท่านผู้ชม รถที่ดีนะครับก็ต้องมีท่อที่ดีมาด้วยนะครับ ท่อ Termignoni นะครับ Full System Titanium นะครับ โอ้โห ติดตั้งมาครบสูตรแล้วนะครับ Full System ขนาดไหนนะครับท่านผู้ชมมาดูนี่ครับ ดูนี่ ดูที่คอวายไปนะครับ ไล่มาทั้งยวงแบบนี้นะครับ แค่ท่อนะครับก็เป็นแสนแล้วนะฮะโอ้ยอยากจะฟังน้ำเสียงจังเลยว่าเป็นยังไงนะครับ ดูนี่ สวยงามอลังการมากๆนะฮะจะดูเลขไมล์นะครับท่านผู้ชมดูนี่ครับ โอ้โหกันสะบัดจาก Öhlins นะครับ นี่ครับดูความสวยงามนะครับของหัวโช้ค Öhlins นะฮะ นี่โอ้โหรถศูนย์นะครับ มากกว่าการซื้อรถนะครับ Motorcycle Art นะครับ ศิลปกรรมนี่แน่นอนเลยนะครับ คันนี้ปี สองพันสิบห้า นะครับ เรามาดูเลขไมล์กันดีกว่า สักครู่ครับ เลขไมล์นะครับ อยู่ที่ เจ็ดพันหนึ่งร้อยหกสิบแปด กิโลนะครับ ร้านเราขายแต่ไมล์แท้ๆนะครับ ไม่มีการกอไมล์นะครับ ยืนยันการันตีครับผม และที่สำคัญนะ เจ้าของเก่าอ่ะ คุณเชื่อไหม เขาเอาคันนี้ซื้อไปเป็นเฟอร์นิเจอร์ประดับห้องเขานะ ไม่เอาไม่ได้ซื้อมาขี่นะ ไว้ในห้องแอร์ในห้องเป็นเฟอร์นิเจอร์ คุณคิดดูดิ เอาละครับท่านผู้ชมได้เวลาที่ท่านผู้ชมรอคอยแล้วนะครับ อยากฟังน้ำเสียงละสิว่าเจ้า MV F โฟร์ อาร์ อาร์ บวกท่อ Full System ขนาดเนี้ยน้ำเสียงมันจะขนาดไหน เออโอ้โห